สอแสงทองการช่างสวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่หมู่บ้านมัณฑนา พุทธมณฑลสายสองบางแวกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวกันสาดนะครับโพลีชีทตันนะครับ เป็นแผ่นใสเรียบนะครับ โปร่งแสงนะครับ สีชาโอเค คลิปแรกนะครับโครงหลังคาลงรถหน้าบ้านนะครับ รีวิวไปแล้ว แล้วก็คลิปที่สองนะครับ เป็นคลิปงานห้องซักรีดนะครับ ห้องซักรีดจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นี่ห้องนี้ เห็นประตูขาวๆไหมครับ ที่เปิดอยู่นั่นแหละ นะครับ ตรงนี้เรารีวิวไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับหมู่บ้านมัณฑนา พุทธมณฑลสายสองบางแวกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นกันสาดนะครับโพลีชีทตัน เป็นสีชานะครับ ตรงนี้เป็นมุมตัว L เลยเป็นมุมตัว L เลยนะครับ เป็นมุมตัว L นะครับ ก็เป็นแผ่น ใสโปร่งนะครับ สีชาเป็นแผ่นหน้าเรียบนะครับ หน้าเรียบ เป็นสไตล์ออกโมเดิร์นนะครับ ดูแบบเบาๆ ชิลๆนะครับนะครับ ดูแบบเบาๆ soft ๆนะครับ ไม่ดูใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็มีความแข็งแรงและมีความคงทนนะครับ เนื่องจากนะครับ เราใช้เหล็กกล่องอย่างดีนะครับ ยึดติดให้นะครับ โดยที่จะมีหูช้างนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหูช้างจุดดำๆเห็นไหม นะครับเพื่อน เรายึดหูช้างนะครับ ข้างล่างแล้วก็ยึดข้างบนคู่กันนะครับ ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถขึ้นไปยืนข้างบนได้เลยนะครับ คนน้ำหนักประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบโลเนี่ยขึ้นมายืนบนโครงเหล็กได้เลยไม่หักแน่นอนนะครับ เพราะเราใช้หูช้างยึดบนล่างนะครับ แล้วก็เราใช้เหล็กกล่องที่มีความหนา สองจุดห้า มิลขึ้นไปนะครับ ในการทำโครงหลังคาตัวนี้นะครับ ลมพัดแรงๆก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับ พายุมาก็ต้องดูว่าพายุชนิดไหนนะ <laughs> นะครับ ก็แข็งแรงเอาว่าแข็งแรงแล้วกันนะครับ เป็นแผ่นโพลีชีทตันนะครับ ความหนาของแผ่นก็ตามราคา ถ้าอย่างนี้ก็หนา สอง มิลนะครับ ราคาก็อยู่ที่ตารางเมตรละประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ความคงทนนะครับ ก็การันตีมี ห้า ปีบวกนะครับ ห้า ปีบวกนะ ก็ยังใสแจ๋วอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ ถ้าถามว่าเลย ห้า ปีเป็นไรไหมก็ยังไม่เป็นไรนะ จริงๆว่ามันอยู่ได้เป็น สิบ ปีนั่นแหละ แต่มันก็จะเก่าลงตามอายุ อันนี้คือแผ่นใสนะครับ เรียบนะครับ แต่ถ้าเป็นแผ่นที่มันเป็นใสแล้วเป็นออกเป็นลูกฟูกคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อนๆเคยเห็นไหม อันนั้นคือโพลีนะครับโพลีคาร์บอเนตนะครับโพลีคาร์บอเนตอันนั้นก็จะเป็นแผ่นคล้ายๆลูกฟูกนะครับ มันจะมีอ่าคล้ายๆเขาเรียกว่ามันจะมีรูตรงกลางระหว่างแผ่นนะคล้ายๆฟิวเจอร์บอร์ดนะฮะเพื่อนๆนึกภาพตามผมนะ โอเค ถ้าแผ่นแบบนั้นเนี่ยอายุการใช้งานจะต่ำกว่าแบบที่ผมติดอยู่นะฮะแบบในคลิปเนี่ย ถ้าเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยหรือว่าโพลีคาร์บอเนตเนี่ยจะอายุการใช้งานต่ำกว่าการครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าโพลีคาร์บอเนตที่เป็นลูกฟูกนะครับ จะ สองปีเนี่ยจะเกิดการดำแล้วจะเกิดการดำจะมีคราบน้ำดำๆเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดการกรอบนะครับ กรอบแล้วก็แตกง่ายนะครับ แต่อันนี้นะครับแข็งแรงกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นตันนะครับ อันนั้นมันเป็นแผ่นโปร่งแผ่นกลวงนะครับ อยู่ข้างในเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ด้านมุมนะครับ จบมุมนะครับ เหล็กจบมุมก็ นะครับ เรา มีการจบมุมเป็นสามเหลี่ยมนะครับ สวยงามเห็นไหมฮะ นะครับ เจ้าของบ้านดีไซน์นะครับ ให้ต้นไม้อยู่กลางนะครับ อยู่กลางหลังคาโดยที่จะมีชายหลังคามาซอฟๆเล็กๆนิดนึงนะครับ ต้นไม้ตรงนี้ก็อยู่กลางเลยนะครับ เพื่อนดูได้เลยนะครับ นี่ อยู่กลางเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นสีชานะครับ สวยงามแดดส่องจางๆเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูหลังบ้านนะครับ อันนี้เราขอให้ช่างบิวอินเขาหยุดแป๊บหนึ่งนะ ขอถ่ายคลิปหน่อย ในคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สองก็จะมีเสียงดังนิดนึงนะเพื่อนต้องขอโทษทีนะครับ อันนี้ รบกวนเขาแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณสิบนาทีนะ ขอถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู อ่ะ หลังบ้านนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันสาดนะครับ แนวตรงเลย แนวตรงเลยนะครับ นะครับ เจ้าของบ้านอยากได้ soft soft minimal นะฮะ นะครับ มินิมอลเล็กๆนะครับ แผ่นเป็น แผ่นใสนะครับ โพลีชีทตันเหมือนกันนะครับ แผ่นวัสดุเดียวกันนะครับ โครงเหล็กแบบเดียวกันเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีแรกเนี่ยผมเอาโครงเหล็กหนามากเลย เจ้าของบ้านให้เปลี่ยนหมดเลยนะ เนื่องจากเจ้าของบ้านบอกว่ามันดูเทอะทะไป นะครับ แต่ด้วยสไตล์ของสอแสงทองเนี่ยชอบอะไรที่ หนักๆใหญ่ๆแน่นๆนะครับ แข็งแรงนะครับ เราเลยจัดเหล็กใหญ่กว่านี้นะ อันนี้เราเปลี่ยนเหล็กให้เจ้าของบ้านไปหมดเรียบร้อยนะฮะ ก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ เจ้าของบ้านบอกอยากได้เหล็กเล็กๆนะครับ ดูเป็นมินิมอลนะครับ ผมว่าก็สวยนะ เหล็กเล็กๆก็สวยนะครับ มันก็เข้ากับงานดีเนาะนะครับ แต่เหล็กใหญ่มันก็จะดูแข็งแรงไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็นี่แล้วแต่ความชอบนะครับ ดูได้เลย ถ้าสังเกตนะครับ แผ่นนี้แผ่นใสมองทะลุหลังคาไปเลยเห็นไหม เห็นฝั่งนู้นเลยนะ มองทะลุเห็นท้องฟ้าเลยเห็นไหม นะครับ ใสเลยนะครับ นะครับ ครับ ถ้าแบบนี้มันจะไม่ขึ้นเป็นคราบตะไคร่นะครับ หรือเป็นคราบดำ นะครับ แบบนี้จะทนกว่าแบบลูกฟูกเยอะเลยครับ เยอะเลยนะ อ่ะดูอีกรอบนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมตอบเลยว่าแข็งแรงมากๆนะครับ เรายึดหูช้างบนล่างเลยนะครับ นี่ นี่เขาเรียกว่าหูช้างเห็นไหมหูช้าง หูช้าง หูช้าง อ่า ภาษาช่างเรียกว่าหูช้างนะครับ นะ เรายึดบนล่างเลยยังมีข้างบนอีกนะครับ อีกทบหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆนะเพื่อน โอเคนะ ก็สวยงามนะครับ ตามสไตล์ นะครับ มินิมอลนะครับ สวยงามนะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้เป็นห้องซักรีด แอบ แอบมาให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบหนึ่ง ก็ นะครับ สวยงามเห็นไหมฮะ นะครับ ดู นะครับ ดูได้เลยนะครับ ดูได้เลย นะครับ ดูได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ มุมนี้ก็ลมดีมากเลยนี่ เห็นไหมใบไม้พัดปลิวนะครับ สวยงามนะครับ นะครับ เดี๋ยววนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ นี่นะครับ ดูเป็นมินิมอลเลย สวยงามนะเพื่อน โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองก็อย่าลืมติดตามนะครับ หมู่บ้านมัณฑนา พุทธมณฑลสอง พุทธมณฑลสายสอง บางแวกนะครับ number ห้าสิบสามนะครับ ย้ำนะครับ number ห้าสิบสามนะครับ ตอนนี้ก็เรามีคลิปนะครับ สอนต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ว่าสอแสงทองการช่างได้เลยครับ และใน YouTube นะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ตอนนี้ผมขยันนะครับ ผมลงคลิปต่อเนื่องเกือบทุกวันนะครับ เพื่อนๆตามมาดูได้เลยเนาะ